สวัสดีครับวันนี้
เอ้ยมันจะชนน้อง
เราจะมารีวิวน้องตินตินและไออุ่นนะครับ วันนี้สองพี่น้อง ได้สไลเดอร์กับชิงช้ามาใหม่เอ้าไม่อยู่ไม่อยู่ตรงหน้ากล้องนี้หมดเลยไปเข้ากล้องไป เดี๋ยวพ่อจะถ่าย เออ เนี่ยโอ้โหรีวิวเด็กๆค่ะ อันนี้สาวสวยนั่งชิงช้าค่ะ อันนี้หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อนั่งเล่นสไลเดอร์สาวสวยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว หนุ่มหล่อนี่ อันนี้คุณแม่ เอออันนี้สไลเดอร์สไลเดอร์กับชิงช้าใคร ของใคร
ไออุ่นตินโต
เออของไอ้อุ่นกับตินตินอ่า แบ่งกันเล่นนะคะ
จ้า
อ่าโอ้โหสไลเดอร์เอาอุ่นไปขี่ชิงช้าดิอุ่นขี่ชิงช้าดิ ทำไงเออ เอาเปลี่ยนกันเล่น เล่นคนละอย่างกันครับเปลี่ยนกันเล่นนะเป็นพี่กับน้องต้องรักกันนะครับ เอาอุ่นนั่งเออเอารักกันกอดกันโอ้โหจุ๊บกันด้วยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อ่ะจุ๊บกันทำยังไงคะ
หาพี่กับน้องจุ๊บกัน อ้าว เอาพี่ตีนล่ะจุ๊บน้องยัง จุ๊บน้องยัง
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จุ๊บกันยังไงจุ๊บให้แม่ดูสิ
ฮะไดโนเสาร์ อ่าจุ๊บเลยจุ๊บไงเอ้ย
เฮ้ ย
อ่าอ่าไปจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย
อ่ะไดโนเสาร์จุ๊บกันค่ะ
ฮะ เอ้
เอ้
ย
ย
เออ
เล่นเล่นเสร็จแล้วจะได้ไปอาบน้ำ
อ่าสไลเดอร์สไลเดอร์พี่ อ่านั่งลงมาดีๆลงดีๆจ้า
ยังไม่อาบตอนนี้
สไลเดอร์สไลเดอร์
ยังไม่ป๋อมแปมตอนนี้ค่ะเล่นเล่นเสร็จก่อนแล้วค่อยพาไปป๋อมแปม
ฟิว สไลเดอร์ฮะพี่พี่สไลเดอร์ลงมาเลย
โอ๊ยจะไปป๋อมแปมแล้ว
เอาอุ่นจะไปอาบน้ำแล้วเหรอคะไป ไม่อาบน้ำให้เลยก็ได้ไปบ่ายสามแล้ว
มือมือมือ มือมือมือถอยหลังมาก่อน
นี่มือนี่มือ อุ่นเล่นเหนื่อยแล้วเหรอ
ประตูหนีมือน้อง ห้าเก้ามา ขอบคุณครับ คุณจะปอบ
พี่ตินอาบไหมอาบกับน้องปิดประตูหน่อย ปิดประตูหน่อยค่ะ ปิดประตูหน่อยครับเดี๋ยวพี่ติน ปิดประตูหน่อย มีหมีตัวใหญ่ด้วย เอาเตียนเตียน เตียนเตียนมานี่เร็ว เอาพากันไปไหน